พิทักษ์ความเป็นธรรม นามองค์เทพบดี
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
พิทักษ์ความเป็นธรรม
ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น
นามองค์เทพบดี
แปดสิบเจ็ด ราย เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆ ได้แก่ ส่งเอกสาร ปรึกษาข้อกฎหมาย และยื่นคำร้องทุกข์ มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน สิบหก ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสาม บาทถ้วน โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน หนึ่ง ราย เป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วน
เทพบดี
วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวอุษาทองทา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมบัวหลวง ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการประชุม
ใช้รักษา
ในวันเดียวกัน นางสาวศันสนีย์เกิดเจริญ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวรุ่งชีวาบุญครอง ล่ามเพื่อการสื่อสาร ร่วมกับคณะทำงานตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและนายจ้าง สถานประกอบการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ออกตรวจสถานประกอบการเพื่อตรวจสอบ และปราบปรามดำเนินคดีนายจ้าง สถานประกอบการและแรงงานต่างด้าวที่ทำงานผิดกฎหมาย จำนวน สาม แห่ง
ซึ่งหมายความ
วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา นางสาวนงลักษณ์ วาทะหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมโครงการอาสาสมัครแรงงานต้านภัยยาเสพติด ณ ห้องประชุมบัวหลวง ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี
อยู่เหนือลายเม
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวนงลักษณ์ วาทะหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรม สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้า นาฬิกา นางสาวนงลักษณ์ วาทะหงษ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการวิเคราะห์ข้อมูลการประสบอันตรายจากการทำงาน จากแดชบอร์ด รายงานสารสนเทศประสบอันตรายจากการทำงาน ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด เวลา เก้านาฬิกา นางปันภกภัทร มันตะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแผนปฏิบัติการว่าด้วยกลไกการส่งต่อระดับชาติการบริหารจัดการคดี และการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ และการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบซูมมีตติ้ง โดยมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เวลา สิบสามนาฬิกา นายอนุศักดิ์ หินใหญ่ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวอัชรา สมพงษ์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมกับศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขตหนึ่ง
สารประโยชน์ส่วนรวม
อยุธยา
น้อมนำหลักคิด
เข้าตรวจสอบพื้นที่และสอบข้อเท็จจริงกรณีเกิดเหตุเพลิงไหม้
ธรรมาภิบาลไทย ภารกิจรับใช้
ในวันเดียวกัน นางสาวนรีวรรณเทพสุขดี
ด้านความปลอดภัย
นักวิชาการแรงงานชำนาญการ
คุ้มครองแรงงา
เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการพัฒนานักบริหารแรงงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงระดับกลาง
น แรงงานสัมพันธ์ สวัสดิการและมาตรฐานแรงงาน
นบร รุ่นที่สามสิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ภาคีร่วมสืบสา
โดยมีนายสมพศ
น
กวางแก้ว
ด้วยปณิธานชาวกส
รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ร ภาคีร่วมสืบสา น ด้วยปณิธานชาวก
วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวอุลัยลักษณ์ ก่ำเสริฐ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมการอบรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้แก่บุคลากรในสังกัดกระทรวงแรงงาน หัวข้อ หลักธรรมของพระราชาสู่การครองตนของข้าแห่งแผ่นดิน ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ สำนักงานแรงงานจังหวัดปทุมธานี
พิทักษ์ความเป็นธรรม นามองค์
และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เทพบดี ทรงประทานพ
กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีกันด้วยนะคะ
รแผ่บารมีปกป้องคุ้มภัย ท่านเทพผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะ สสค.
ผู้หนุนนำ
ปทุมธานี คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ข้าราชการไทย